สวัสดีครับวันนี้คามิวมาที่ไหนลูก Harborland สาขาซีคอนบางแคครับ ไหนวันนี้สิ มานี่สิ <laughs> ถ่ายวิดีโอครับ เดี๋ยวคามิวจะเข้าไปเล่นอะไรอยากเล่นอะไรลูก
เด็กหนึ่งท่านผู้ปกครองสองท่านนะคะล็อกเกอร์ลูกค้าสามารถใช้ได้ฟรีหนึ่งครั้งใส่กล่องก็เติมเก้าอี้สีเขียวได้เลยนะคะขออนุญาตสแกนค่ะและขออนุญาตสแกนหนึ่งครั้งใช้เวลาออกที่นะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจะหมดเวลาตอนบ่ายสองโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะต่อเวลาความสนุกสามสิบนาทีห้าสิบบาท
ไป
สามโมง
วันมานี่
เฮ้ย
Let's go <laughs> ไป วัน
เดินเลยเหยียบเหยียบจับตะข่ายเออเดินได้เลย
ไปเลยลูกไปเลย
ไม่ตกเป็นตะข่ายเออเหยียบได้เหยียบได้
ตรงกลางอย่าตรงกลาง อ้วนเนี่ยสไลเดอร์อยู่นี่ ไปอ๋อเดินทรงตัว ว้าย <laughs> เจ็บเหรอ
จริงๆอ่ะแม่งจ่ายนี่เลย แต่เล่นแค่ทีเดียวก็ไม่ได้ ทำมีปีนลงไป
เก่งจังเลยลูก ไปดูป๊าป๊าสิ <laughs> อะ อะไรนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลเหรอ
อ๋อไปเลยมามาเลยครับเลยครับ ไปไหนจะไปไหนตรงไปเลี้ยวซ้าย โอเค go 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 ทำยังไงไปตามไป
อ้วนอ้วนอันนี้ไหมล่ะ น่ะเอาไหมแต่อ้วนต้องไอ้นี่นะ
อะไรเด้อคู่กัน
ไป อ้า ว้า ว้า
เก่งมันปืน
วายทำไมไม่กอดไหล่อะลูกทำไมไม่กอดอกอะลูก อ้วนมาตีของตัวเองสิ ตื้อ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  อ่ะไป ถึงไหม โอ้โห
อย่าให้ตกนะวะอย่าให้ตกนะโอ้โหปิ้งเลยโอ้โห ไปเลยปึ้งปึ้ง ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นทางออก
ลากขึ้นไปเองเลยนะเมลนี่นี่นี่
มาทางนี้ขึ้นทางนู้น มีของเล็กของใหญ่
เดี๋ยว โอ้เก่งจังเลยลูก โอ้โหมิวลากได้เองเลยนะ ไปเลย ระวังลูกเออเดินเดินเดิน เดินไปข้างหน้ามองทางข้างหน้าตลอดเลยลูก มิวของมามีลงไปก่อนนะแล้วมีจะไปรอมิวข้างล่างนะ ว้าวทำไมเก่งจังเลยสนุกไหมลูกสนุกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเหรอ เดี๋ยวดูป๊าป๊าสิ ว้ายว้าย
เนี่ยไปเดินขึ้นไป กลางมือกลางมือสองตัวกลางมือเอาดูพื้นสิครับดูทาง
เอาเข้าไปแล้วกัน
มาเร็ว เนี่ยขวางทางเขาอยู่ค่ะ
แมวแมวลงไปเล่นตรงนู้นก่อนก็ได้ลูกป่ะไปดูซิตรงกลางมันเหยียบแล้วนิ่มๆอ่ะวัน
ตรงนั้นเป็นยาง
เออเป็นยางอ่ะลงไปดูซิ
ไม่ได้ มียางกันเลย
แล้วอันนู้นคืออะไรอะคะ
ที่สองตัวยืนอยู่ตรงโยกโยกตรงนี้สองตัว
<laughs> อ๋อเหรอเอายิ้มนิ่มเหรอ
เออเออ
แมว มันไม่แข็งลูกมันไม่แข็ง
เออร้อนได้ได้ได้
ว้าย จ๊ะเอ๋เก่งจังเลย
ไปแล้วล้อด้วยล้อเลยนะไม่ได้ถีบนะ
ไปเลย อ๋อไม่เป็นไรให้น้องเลย ลงมา ว้าย <laughs> เออพ่อค้าคะแกะของลูกค้าดูได้ยังไงคะแค่คิดตังค่ะ เอาเพิ่มค่ะ
เอาหมดแล้วไปคิดเงินเร็ว
เอาเพิ่มค่ะ
ให้เลือกเออให้เลือก
เออพ่อค้าคะ
Are you ready? Let's go! สนุกไหม